สวัสดีค่ะ พบกับพี่น้ำดอกไม้ในช่วง Happy Books ค่ะสำหรับวันนี้พี่น้ำก็มีหนังสือดีๆมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกันนะคะ นี่เลยหนังสือเกี่ยวกับสมองค่ะ สมองเป็นเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่หนัก สาม ปอนด์ มีเซลล์ประสาทกว่า หนึ่งร้อย พันล้านเซลล์ มีระบบที่เชื่อมต่อกันมากกว่าดวงดาวในจักรวาล สมองเป็นตัวประมวลผลและกำหนดความคิด ความรู้สึกเคลื่อนไหว การสื่อสาร การดำรงชีวิตของมนุษย์ นอกจากนี้ภายในสมองยังประกอบไปด้วยน้ำถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสมองในปัจจุบันเรายังใช้กันอย่างไม่เต็มที่มากนัก ยังมีศักยภาพบางส่วนที่ยังไม่ถูกนำมาใช้ค่ะ แต่เราจะสามารถใช้สมองและพัฒนาศักยภาพของสมองได้อย่างเต็มที่ได้อย่างไรนั้น คำตอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วล่ะค่ะ ถอดรหัสอัจฉริยะ Mind Games ผู้เขียน ไมเคิล โพเวล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บิสกิต จัดจำหน่ายโดยบริษัท ซี Education จำกัดมหาชนค่ะ ในหนังสือจะแนะนำการทำงานของสมองในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นเซรีบรัมหรือสมองส่วนหน้า สมองส่วนที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ องค์ประกอบของสมองส่วนหน้า และการทำงาน ความสัมพันธ์ระหว่างสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา สมองซีกขวาทำงานเกี่ยวกับมิติสัมพันธ์ การคิดแบบเป็นนามธรรม คิดแบบภาพรวม หรือการสร้างสรรค์ จำในสิ่งที่เห็นหรือได้ยิน โดยใช้สัญชาตญาณและความรู้สึก ในขณะที่สมองซีกซ้ายทำงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ การใช้ตรรกะ การใช้สัญลักษณ์ การคำนวณ ตัวเลข การใช้เหตุผล และความคิดที่มีหลักการและแบบแผนค่ะ สมองนี่ทำงานหนักจริงๆเลยนะคะน้องๆ ในหนังสือเนี่ยเรายังได้แนะนำวิธีการบำรุงและดูแลสุขภาพสมองของเรา โดยวิธีการง่ายๆ คือการรับประทานอาหารค่ะ ว่าอาหารชนิดใดมีประโยชน์ต่อสมอง และเทคนิคการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ สมองยังต้องการการฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการคิดเลขเร็ว การพัฒนาทักษะการอ่าน การฟัง ระบบความคิด การฝึกความจำ เป็นต้นค่ะ การปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับระบบนาฬิกาชีวิตของร่างกาย ก็จะเป็นการช่วยให้ร่างกายของเราเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นาฬิกาชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย มีความสัมพันธ์กับสมอง การทำนาฬิกาชีวิตให้สมดุลนั้น มีวิธีการมากมายหลากหลายวิธี เช่น การทำตัวให้ผ่อนคลาย การพักผ่อนให้เป็นเวลา การหมั่นออกกำลังกาย และรับประทานอาหารให้เป็นเวลาค่ะ การพักผ่อนจิตใจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นาฬิกาชีวิตของเราเกิดความสมดุลค่ะ การนอนก็ควรนอนอย่างสบายใจนะคะ ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการนอนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ น้องๆสามารถทำได้โดยการสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาจิตก่อนนอนเป็นประจำทุกคืนนะคะ จะทำให้น้องๆมีจิตใจสดใส สดชื่นแข็งแรงตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ สมองเปรียบเทียบได้กับอะไร ทราบคำตอบแล้วโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สำหรับ ห้า สายแรกที่ตอบถูก ก็รับของรางวัลจากซุปเปอร์คิดไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของพี่น้ำดอกไม้ก็หมดลงแล้วล่ะค่ะ พบกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย